สวัสดีครับเจนะครับ BitcoinMiner นะครับ วันนี้เราก็มีเครื่องใหม่นะครับที่ออกมานะครับที่สะเทือนวงการเครื่องขุด เค ดี เอ อีกแล้วนะฮะวงการ Ethereum เพิ่งสะเทือนไปนะครับ เค ดี เอ สะเทือนอีกแล้วนะ แต่นี้สะเทือนด้วยเครื่องขุดใหม่ที่แรงกว่าเดิมนะครับถึงประมาณ หก เท่านะครับ ซึ่งเดิมนะครับเครื่องเครื่องที่แรงที่สุดนะครับ ก็คือ เค ดี Max ใช่ไหมครับ ที่ประมาณ สี่สิบ เทราแฮชตอนนี้ ร้อย เทราแฮช up นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นเครื่องอะไรนะครับ เป็นเครื่องรุ่นที่ออกมาจากทาง Bitmain นะครับ คือเป็นเครื่องที่ Bitmain ผลิตออกมาเนี่ยแรงทุกเครื่องนะครับ ไม่มีเครื่องไหนที่ Bitmain ผลิตแล้วเบากว่าชาวบ้านเลยนะฮะ อ่ะเป็นเครื่องนี้เลยนะครับ เป็นเครื่อง เค เอ สาม นะครับ ตัว Bitmain Antminer เค เอ สาม แรงขุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบหก เทราแฮชนะครับ กินไฟ สามร้อยหนึ่ง สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ วัตต์นั่นเองนะครับผม ลิ้นพันกันเลยทีเดียวนะ เพราะว่ามันแรงมากๆนะครับ ก็คือ สามพัน กว่าวัตต์นะครับทำแรงขุดได้ หนึ่งร้อยหกสิบหก เทราแฮชนะฮะ แล้วก็ตัวนี้อัลกอริทึมที่ขุดก็คือเป็น Kadena นะครับ ซึ่งขุดเหรียญ เค ดี เอ นะฮะ เค ดี เอ บอกอประวัติก่อนนะครับ เค ดี เอ เนี่ยเป็นเหรียญที่ทาง เค ดี เอ นะครับ เป็นโปรเจกต์นะครับที่ทางวิศวกรเนี่ยครับที่เขาเคยทำอยู่ เจ พี Morgan นะครับในการผลิตนะครับออกมาเป็นออกเหรียญนะครับ ออกเหรียญออกมานะครับ ออกแบบแล้วก็ออกเหรียญออกมาเป็นเหรียญนี้นะครับ ซึ่งในตลาดนะก็เป็นสกุลเงินหนึ่งที่ก็ได้รับความนิยมอยู่นะครับ ซึ่งติดอันดับเหมือนกันที่เหรียญ top ๆของเขาเหมือนกันนะครับ ในตัวนี้ เค ดี เอ นะครับ ติดอันดับที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า นะครับ ซึ่งตอนนี้ราคานะครับเขาอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าห้า ดอลลาร์นะฮะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับขึ้นลงตามสภาวะตลาดนะครับ volume ก็ถือว่าสูงอยู่เหมือนกันนะครับ ก็อยู่ที่ ห้า ห้าร้อยล้านกว่าบาทนะครับนะนะ แล้วก็มูลค่าตลาดก็เป็นอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับล้านนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะก็ยังเหรียญออกไปยังไม่เยอะมากนะ ก็ยังมีเหรียญออกมาได้อีกนะฮะ เหรียญที่หมุนเวียนยังไม่เยอะในในในระบบนะครับ เดี๋ยวก็จะมีการขุดออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ยังมีว่างอยู่เยอะนะครับ อ่ะ เข้าไปดูว่ามันซื้อขายที่ไหนได้บ้างนะฮะไอเหรียญ เค ดี เอ เนี่ยนะครับ ตลาดซื้อขายนะครับ ก็จะมี Exchange นะครับที่รองรับอย่างหลักๆ ก็คือ Binance นะครับ รองมาก็ KuCoin นะครับ เกต ดอท ไอ โอ นะครับ Bittrex นะครับ โอ เค เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ BYBit นะครับ BYBit นี่ก็มาแรงในช่วงหลังๆ มากๆ นะฮะ โอเคนะครับ ต่อไปเราย้อนกลับมาดูนะครับกับ เค เอ สาม นะครับ จาก Antminer กันนะฮะ ซึ่งทำแรงขุด หนึ่งร้อยหกสิบหก เทราแฮชเนี่ยรายได้เท่าไหร่นะครับ รายได้ของเขาเนี่ยอยู่ที่ สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบหกจุดเก้าสอง ดอลลาร์นะครับ หรืออยู่ราวๆประมาณ เก้าหมื่น กว่าบาทนะครับ ต่อเดือนนะครับ ค่าไฟอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง ดอลลาร์นะครับ หรืออยู่ประมาณเกือบเกือบ เก้าพัน เก้าพัน บาทนะครับ ต่อเดือนนะครับ ก็หักกันแล้วนะครับ ก็หักค่าไฟนะก็จะประมาณ แปดหมื่น กว่าบาทนะครับ ต่อเดือนนะ ก็ถือว่ารายได้มาสูงอีกแล้วนะครับ แต่ก็นะครับเหมือนเช่นเคยนะ ก็ต้องระมัดระวังในการลงทุน อาจจะมีการปรับค่า difficulty ขึ้นนะครับ ความยากมันเพิ่มขึ้น เพราะว่าเครื่องมันขุดแรงขึ้นนะครับ ก็จะอาจจะทำให้รายได้มีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งก็ต้องดูกับพวกกับราคาเหรียญนะครับ ซึ่งถ้าราคาเหรียญมันลงอีก ก็จะทำให้รายได้ลงนะครับ แต่ถ้าราคาเหรียญขึ้น ก็จะถัวๆเฉลี่ยไปนะครับ ตัวนี้สเปคเป็นยังไงนะครับ ก็คือเครื่องเนี่ยกำลังจะผลิตออกมานะครับ ซึ่งยังไม่ออกนะฮะ บอกก่อน ก็เลยยังไม่รู้ราคาที่แน่ชัดนะครับ ขนาดเครื่องเนี่ยเขาประมาณคร่าวๆนะครับ ก็คืออ่าสูงนะครับ ยี่สิบเก้า เซนนะ กว้าง สิบเก้า กว้างประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับ ยาว สี่สิบ เซนนะครับ เขาประเมินมาพอๆกับเจ้าตัวของ S เอ่อ แอล เจ็ด ประมาณนี้นะครับ น้ำหนัก สิบสี่ โลนะครับ เสียงประมาณ แปดสิบ เดซิเบลนะครับ ซึ่งเครื่อง Antminer ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ยกเว้น อี เก้า ที่จะเบากว่าหน่อยนะฮะ พัดลม สี่ ตัวเหมือนกันนะครับ ไฟอย่างที่บอกไป สามพัน กว่าวัตต์นะครับ voltage ที่ใช้ในการ์ด สิบสอง โวลต์นะครับ พอร์ตเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่มีเป็นแลนนะ ไม่มี Wi-Fi อุณหภูมินะครับ อันนี้เป็นแนะนำกับทุกเครื่องนะ อุณหภูมิที่เข้าไปที่เครื่องนะครับ อ่า ลมเนี่ยร้อนไม่ควรเกิน สามสิบห้า องศานะครับ เพราะฉะนั้นเกินนี้ก็จะทำให้เครื่องมีปัญหาง่าย บางทีห้องอุณหภูมิสูงเกินไปก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็ความชื้นนะก็คือผมว่าแนะนำไม่ควรเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ประมาณนี้นะครับ เค ดี เอ นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ขุดได้หรืออัลกอริทึมที่เรียกว่า Kadena นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ พอเครื่องออกเดี๋ยวเราจะแจ้งราคาแล้วก็มาดูกันว่ามันจะคืนทุนเร็วแค่ไหนนะครับ เทียบกับเครื่องรุ่นก่อนหน้านะครับ ก็วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เมื่อมีคลิปใหม่มีเครื่องใหม่เราจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะฮะ วันนี้ก็ขออัปเดตไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ